สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ละครเกมรักทรยศผ่านไปแต่ละ EP ด้วยความสนุกเข้มข้นทั้งเนื้อเรื่อง และการประชันฝีมือของเหล่านักแสดงขั้นเทพล้วนๆ โดยเฉพาะการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งของพระเอกอนันดาเอเวอริ่งแฮมและพี่ชายชาตโยดม ที่แข่งกันปล่อยพลังสนุกทุกฉากเลยค่ะ พี่ชายชาตโยดมนักแสดงยอดฝีมือต้องดวลอารมณ์กับพระเอกทรงฮอลลีวูดอนันดา เรียกว่าเข้มข้นถึงอารมณ์ทุกฉาก เพราะเป็นการรียูเนียนเพื่อนเก่าเพื่อนซี้ตั้งแต่เริ่มผลงานชิ้นแรกในวงการบันเทิง แถมยังเป็นบทบาทเพื่อนซี้ชัดกับอทิน เพื่อนรักหักเหลี่ยมจอมวางแผนการ งานนี้พี่ชายไม่ต้องปรับจูนอะไรมาก แค่เจอหน้าก็คลิกทันที แต่ในจอเพื่อนรักคนนี้ยังมีอีกหลายมุมรอให้ลุ้นกันในเกมรักทรยศค่ะ
อนันดานี่เคยทำงานด้วยกันมาตั้งแต่ 20-30 ปีที่แล้ว ตั้งแต่เรื่องแรกที่ไทยเล่นเล่นหนังแล้วก็เจออนันดา แล้วก็เพิ่งจะมาเรื่องนี้ที่ได้กลับมาเจอกัน สนุกดีครับก็คือแบบต่างคนต่างโตต่างคนต่างแบบวิวัฒนาการของตัวเองนั้นไป แล้วก็มาเจอในบทที่แบบมันก็คือสนิทกันเลย เพราะว่าคือรู้จักกันอยู่แล้ว พอต้องมาเล่นเป็นเพื่อนสนิทกันมันก็เลยแบบมันเหมือนมีอะไรที่มันคลิกกันง่ายมาก ฝากติดตามละครเรื่องเกมรักทรยศด้วยนะครับ รอดูนะครับว่าชัดนี่จะสร้างความปั่นป่วนคู่ของพระนางเขามากน้อยแค่ไหนนะครับ